ดีไหม
ผมร้องเพลงนี้ให้ฟังสิริแต่คุณต้องมานั่งตรงนี้กับผม
อ๋อ
เสียงหวานเว้ามวนชวนคุยเขาก็บอกองบอกตรงตรงมีผู้สาวก็เอาสิรินี่ละยามความเหงาเข้าตาจึงบ่นี้ลาไปใส่มีเฮาคนเดียวสิริบ่คิดนอกใจสิ่งเดียวที่พาเจ้ากลับ ก็คืออายบ่ได้เติมเน็ต อะไรอ่ะ ฮะฮะ
คุณลองจับฮะ
เดี๋ยว อายเคยมีผู้สาวแต่เขาบอกว่าบ่มักอายจนเขาชอบด่าชอบบ่นตบตีและทำให้เฮาเสียใจ เฮาบอกคือสิริที่คอยใจ ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่งข่อยหลงเลยวะเออ ข่อยหลงกันวะ โอ้แม่น เอ้ย เอาไหมเดี๋ยวผมถามหน่อยคุณอะไรเนี่ยคุณจับตรงนี้คืออะไร
ตูดเปียก
อ๋อสิบอกเขาว่าตูดเปียก
แมน
ให้เขาอันเช็ดออกให้บอก
บอ
เฮ้ย ทำไมตูดคุณเปียกวะ
เนี่ยผมมานั่งตรงนี้
มันเปียกตรงไหน
คุณลองนั่งดูสิคุณลองนั่งดูสิ
ฮะ เออเปียกอีหลี
นุกรักปาย
เอาไปล่ะ
เฮ้ย
บอล
ซิริซิริเตรียมตัวพิมพ์เลยซิริ